สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ศรรามเคลื่อนไหวถึงลูกสาวน้องวีจิหลังชาวเน็ตเชียร์ให้กลับไปคบอดีตคนรักน้ำฝนทวีพร หลังกลับมาโสดอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่หลายๆคนให้ความสนใจกับประเด็นการหย่าร้างของอดีตคู่รักหนุ่มศรรามและติ๊กกนิษฐริน หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามติ๊ก ซึ่งปัจจุบันถึงแม้ว่าทั้งคู่จะตัดสินใจหย่าขาดจากกันแล้ว แต่ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของลูกสาวเพียงคนเดียว อย่างน้องวีจิ ซึ่งหลายๆคนถึงกับจับตามองเลยทีเดียวละค่ะ เมื่อน้ำฝนได้ออกมาโพสต์ข้อความ ซึ่งติดแฮชแท็กคล้ายคลึงกับหนุ่มศรราม ทำเอาชาวเน็ตอดที่จะลุ้นให้กับทั้งคู่ ไม่ได้เลยล่ะค่ะ และล่าสุดทางด้านหนุ่มศรรามก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวกลางอินสตาแกรม หลังชาวเน็ตเชียร์ให้กลับมาคบกับสาวน้ำฝน ซึ่งงานนี้ทางด้านหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ ของลูกสาวน้องวีจิพร้อมกับข้อความระบุเอาไว้ว่า สองกายใจหนึ่งเดียว หนึ่งชีวิตที่ป๊าป๊ามีหมดใจนี้ป๊าป๊าให้วีจิ จบแล้วการเดินทางอันโดดเดี่ยวซามูไรพ่อลูกอ่อน ติดดินแต่บินได้ สองกายหัวใจเดียว ซึ่งงานนี้อาจหมายถึงว่าจะรักใครไม่ได้อีก เพราะทั้งหัวใจของหนุ่มศรรามนั้น ยกให้กับลูกสาวไปแล้วทั้งใจนั่นเองค่ะ